สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ อยากมีสัตว์ปีกตัวใหม่ แต่ว่าไม่ใช่ wyvern ไม่ใช่ม้าไฟ ไม่ใช่มังกร น้องๆก็แนะนำนะครับ บอกว่าพี่ไปจับ wyvern มา อีโวดีกว่า มันจะเทพมันจะเก่งนะฮะ เห็นแล้วครับผมว่ามันเทพมันเก่งนะครับ มีคนทำเยอะแล้วนะฮะ แต่ว่าช่องนี้อินดี้อ่ะ เออ ตัวที่พี่จะจับนะครับ เป็นตัวที่น้องคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน อ่า นั่นก็คือ DragonFly หรือว่าไอ้แมงปอนั่นเอง เออ คือขี่มังกรขี่ wyvern อ่ะ ขี่บ่อยแล้วไง เราก็เปลี่ยนบ้างดิ เรามันอินดี้ไง ไม่อยากเหมือนใครนะฮะ แบบเอาตัวใหม่ที่เราไม่เคยเล่นดีกว่า พี่รู้ว่ามันใช้ที่ขี่ของมังกรเว้ย Alpha Dragon นะครับ ได้เลยครับ อุ้ย ใช้นี่เยอะนี่หว่า เอ้า ใช้ gem โคตรเยอะ โอ้โห เสียดาย gem นะเนี่ย <laughs> ไม่ทันได้มองกดขาไปแล้ว เอ้ย เอาล่ะไม่เป็นไร หวังว่าได้ใช้นะ แล้วอีกอันนึง น้องบอกว่าให้พี่ทำไอ้นี่เว้ย อีโวกอมบี้ อันนี้พี่เชื่อ อันนี้พี่เชื่อ ใช้ไดโนบัสหนึ่งร้อยนี่นี่มีตั้งพันเจ็ดเอามาครึ่งหนึ่งดิ เดี๋ยวเราจะไปกันที่นู่นกันเลยครับผม คอลอสเซียม <laughs> นี่เรียกเรียกคอลอสเซียมนะฮะ มันเป็นลานประลองของ gladiator นะครับ นักรบอย่างเรานั่นเอง ไปกันฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ พี่จะบอกว่าล่าสุดพี่ปรับ damage ขึ้นตามคำแนะนำของน้องแล้วนะครับ พี่ปรับขึ้นอีกเท่าตัวเลย เพราะว่าเผื่อไปในระดับ hard ด้วยไง เดิมทีมัน สิบเอ็ด ล้านนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะฮะ นี่จะเป็นการปรับขึ้นครั้งสุดท้าย ต่อจากนี้ไปถ้าสู้ไม่ได้พี่ก็ไม่สู้ หรือหาสู้ด้วยวิธีที่แบบถูกต้องอ่ะ ไม่เอาแบบว่า สู้ไม่ได้ก็ปรับ สู้ไม่ได้ก็ปรับ แบบนั้นก็แบบเกินไปนะ ยี่สิบเอ็ด ล้านนี่ถือว่าเวอร์มากแล้วล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ไปนู่นก่อนดีกว่า ไปอีโวกอมบี้ก่อนนะดูนั่น เออ ขอบคุณมากเลย <laughs> น้องบอกพี่บอกว่า พี่จับสเตโกผิดตัว พี่พิมพ์หาแล้วมันไม่มี มันมีแต่ตัวนี้สองตัวนะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูนะ บางครั้งมันก็ไม่มีอย่างที่เราเคยพิมพ์กันนั่นแหละ อ่ะ เห็นไหมเนี่ยมันมีตัวเดียวอยู่หลังบ้านพี่เนี่ย คือพี่เจออยู่สองตัวนะครับ มันอยู่ด้วยกันสีเดียวกันนี่แหละ เดี๋ยวพี่พิมพ์หา dragon พี่ก่อน Dragonfly นะฮะ ที่พี่จะจับมันชื่อ Dragonfly มีไหมโอเค มีสองตัวเวลห้าสิบห้าแจ่มว่ะ แต่เดี๋ยวค่อยไป ไปดูก่อนว่าไอ้กอมบี้ที่เราจะ summon ไปจาก summon boss อ่ะ มันจะหน้าตาเป็นยังไงอยากจะดูนะครับ ไปกันฮะ เอาละครับไป มันจะเป็นตัว tame เลยนะ เท่าที่พี่ดูมานะฮะ เอ๊ะแสงจ้าปะโอเคแสงลงหน่อย กระโดดไปเลย เออ พี่เอาชุดนั้นออกแล้ว อุ้ยเจ็บเนี่ยว่ะ ชุดมาดิคอร์อ่ะ เพราะว่ามันวิ่งเร็วเกิน พี่อยากใส่เป็นชุดพรางนะฮะ พี่ก็เลยใส่ชุดพรางมา เอามาอยู่นี่แล้ว หกสิบเจ็ด ใส่ไปอีกพันเจ็ดนะฮะ มันจะเป็นตัวนี้ แล้วพี่จะบอกว่า ไอ้ Bacon Overlord อ่ะ เราสามารถเรียกมาจับได้เลยนะครับ ออกมาปุ๊บ ยิงให้สลบ แล้วก็จับปกติ ไม่ใช่แบบว่าเป็นบอสก่อน แล้วก็มาฆ่าบอส แล้วก็มีตัวสุ่มไม่ใช่นะฮะ เอาไว้คลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าค่อยจับ Bacon Overlord แต่คลิปนี้อินดี้อยากจับแมงปอเฉยๆนะฮะ อ่าตัวกอมบี้ใช่ไหมตัวนี้ปะวะนี่กอมบี้นะฮะมา มันใช้เลือดแค่หนึ่งร้อยนะครับ แต่เหมือนกับว่ามันต้องอีโวกอมบี้ไปเป็น raptor อีกไงแล้วก็ raptor ไปเป็น carno ไปเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเท่าที่พี่หาข้อมูลมาประมาณนี้อ่ะ เอาละครับมารอรอ แอบรอเธออยู่นะจ๊ะเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ฮะ หรือมันมาเป็นลูกอ๋อนี่ไง <laughs> มันมาเป็นลูกเหรอ อ๋อเอามาดูดิมาดูดิถ้างั้นน่ะ หน้าตาเป็นยังไงครับไม่ใช่เสกมามันกัดกูตายนะปึ๊บน้อนี่ไง โอ้โห โอ้เท่ว่ะขี่ได้ปะเนี่ย ขี่ไม่ได้เหรอ นี่ไงแล้วก็ต้องหาของมาใส่ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว การที่จะ อีโวเป็น raptor มันต้องใช้ชิ้นส่วนไอ้ขาวๆนี้ด้วยไง Evolution Field ตัวนี้ซึ่ง craft ได้จากในตัวเขาเลยก็คือใส่เนื้อน่องเข้าไปก็เอาดีมาอ่ะใส่เข้าไปปุ๊บ เอาไหม craft ล่ะกี่อันอ่ะก็อันเดียวไม่ใช่เหรอ craft อยู่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อมัน craft อยู่แต่น่าจะใช้เวลา craft นานมากนั่นเอง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคถ้างั้นกลับบ้านก่อน สำหรับคลิปนี้ของคุณกอบบี้ก็น่าจะมีฉากแค่นี้แหละถ้างั้นอ่ะ ต้องรอคลิปหน้าแล้ว อ่ารู้เรื่องครับผมคุณกอบบี้อยู่นี่ก่อนนะครับตามมานี่มาลูกมา มาอยู่ในใกล้นี่มาเร็วเร็วไปนู้นไป <laughs> ไอ้นี่เร็วมากเลยดู พี่ปล่อยให้วิ่งไปวิ่งมานะครับคุณอังกิโลเพื่อที่ว่ามันจะได้ทุบนู่นทุบนี่ให้เราไง เอากอบบี้ตามมาไหมเนี่ย หนูตามมาแล้วป่ะหน้าเออตามมาลูกมาตามมาเร็วตามมา เร็ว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 ลูกเร็ว ย่องเลยนะลูกเนาะ ดู stat ได้โหดปะเนี่ย อุ้ย melee damage สามพันเจ็ดนี่แสดงว่าโหดอยู่นะ ต้อง up level ให้มันสุดก่อนหรือเปล่าแล้วค่อย evo หรือ evo ได้เลย นะฮะยังไงช่วยบอกพี่หน่อยแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะฟาร์มเลเวลยากอยู่ยกเว้นว่าจะใส่น้ำยาเนาะ โอเครู้เรื่องไปลูกหยุดอยู่นี่นะฮะ ต่อไปเราก็จะไปจับคุณแมงปอ ไปกับใครดีเอ่ย ปึ๊บปึ๊บขี่ได้เลยไม่ใช่เหรออ่ามาอ่านไม่ต้อง craft ใส่ครับผมยุ่งยากยุ่งยาก แล้วจะออกยังไงวะเนี่ย พี่ไม่ทำทางออกไว้ด้วยดิ เอาเสาเขียวก่อนแล้วกันมาไม่รู้เสาไหนใกล้วะ เอาละครับเหลือ สองพันหกร้อย เมตรไปเลยวะอยู่ทางนี้ใช่ไหม เวลห้าสิบห้านะครับตัวนี้ มาครับมาลอง damage หน่อยดิ ทวกให้หกหมื่นแปด หกหมื่นแปดนี่ยังไม่ได้ up เลยนะครับ ตายยังตายยัง อ้าวตายแล้วเหรอ ตายหรือสลบวะเนี่ย อู้สลบอู้แจ่มวะ อ๋อไว้จับสัตว์ก็ได้นี่ว่ะแต่ไม่เอา มีคุณงูเลยพอแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะ up damage ไปเลยนะครับมาใส่ให้สองขวดขวดกลางนะครับ เจ็ดสิบแปดเวลเลือดเดิมๆมาที่สองแสนสี่ up ไปเลย เอาละครับสองล้านเลย <laughs> สองล้านแปดเลยครับที่เหลือ damage รัวๆไป เอาเติมเลือดเรียบร้อยครับมาดูดิ damage เท่าไหร่ หัวก็ฮะหูล้านแปดครับผมใช้ได้ใช้ได้ เออ อุ้ยสองล้านห้าเหรอตกลงเท่าไหร่แน่ ต้องตัวเลือดเยอะว่ะลองดูตัวนี้ดิหัวอุ้ยสามล้านเอ้า แต่ละทีไม่เท่ากันเลย พี่จะพาแมงปอไปบุกรังไวเวิร์นดีป่ะวะ เออวะน่าสนใจว่ะ แมงปอฟัดกับไวเวิร์นนะฮะ ดูแล้วต้องอ้อมมาเนี่ยเฮ้ยจระเข้เต็มเลยอือจระเข้มาดิมา มาดิมาเอ้ยเคลียร์เคลียร์ เอานิ้วเคลียร์เอานิ้วเคลียร์ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไฟมังกรเหรอ ทำอะไรอ่ะ ตีผมอ่ะทำไมตีผมไม่เข้าอ่ะ กินง่ายเอาไปด้วยดีกว่าปะถ้างั้นอ่ะ อยากโดนเหรอ อยากโดนจัดให้อยากไปอยู่ด้วยกันน่ะ มา ใช้อาวุธได้ไหมเนี่ย เอาใช้อาวุธได้ด้วยจัดไปดิครับ มาอยากไปอยู่ด้วยกันก็มา สวยว่ะตัวนี้สีมันสวยดีอะสีมันสวยดีสีมันสวยดีมา มันตีเราไม่โดนวะ หลับไปเออเออมา อุ้ยลืมว่ะ เอ้าจับได้เฉยยังไม่ใส่อะไรเลยวะ งงว่ะ เอ้า สิ่งนี้ก็ได้เหรอวะ เออเว้ยเอาคุณมังกรมานี่มาคุณมังกร เสือจะบั๊กนะครับ ไปก่อนเลยตัวนี้มันขี่ได้เลยนี่มาไฟไวเวิร์นเฮ้ยไม่ใช่ไฟไวเวิร์นไฟ dragon โคตรสวยอะเฮ้ยมันสวยว่ะตัวเนี้ย อือหือ สวยจัดๆนะครับ ลองดิพ่นไฟที่ขวาแน่นอนนี่ เวลอะไรวะเนี่ย จับมาไม่รู้เลยว่าเวลอะไรนะครับเวลยี่สิบแปดได้อยู่แหละเพิ่มเวลให้หน่อยดีกว่าขวดเดียวพอห้าสิบแปดเวลก็พอแล้วเลือดเดิมๆมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เพิ่มไป เอาละครับเอาล้านห้าพอนะครับที่เหลือ damage รัวๆไปก่อนเลย ยังไม่มีตัวไหนตีเท่าอีราฟเลย อีราฟนี่ตีแรงจริงนะยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ย คือ mod นี้ก็ทำมันแปลกๆนะ เออ ลองได้มา กัดธรรมดาอุ้ยกัดสี่หมื่นเองเหรอ ผมกัดเข้ากันเป็นแสนเป็นล้าน บ้าโอ้โหระดับบอสมังกรตีเข้าหลักหมื่น พ่นไฟหลักพันด้วยนะ ตายแล้วโอเคด้านหน้านี้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ข้างล่างนี้มีตัวอะไรนะ ลงนี่ลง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  passive นะลูกนะ passive นะ มาละเลขสี่มาเร็วๆเลยเร็วๆเลย ยิงไปยิงไปยิงไปอืมหลับพี่หลับพี่โอ้ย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 หลับหลับโอ้ยมันหลับปะวะน่ะโอ้ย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  อุ้ยมันขึ้นน้อยจังวะ มันอุ้ยลูกโดนเผามันโหดว่ะ อยู่ไหนวะน่ะ มันยังไม่หลับน้องมันอยู่นู่นนู่น อุ้ยลงแล้วว่ะไม่พอว่ะนัดเดียวไม่อยู่ว่ะเอาละต้องไปเองว่ะหนูตามมาหนูหนูตามมา มานี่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  อยู่นู่นว่ะอยู่นู่นว่ะ เอาละลองดูดิถึงไหม อืมโดนไหม ปึ๊บโดนปะ โดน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 หลับแล้วหลับแล้ว โอเครู้เรื่องว่าได้ว่าได้ว่า โอเคหนุ่มมานี่ กระโดดขี่ปุ๊บไปฮะไปกระเป๋าค่าอาหารมันลดนิดเดียวเองลองดูก่อน กินดิลูกกิน หู damage มาแค่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เองว่ะ จะโหดไหมวะ เออ เอ้ยมันขี่ได้เลยเหรอ เมื่อกี้มันขี่ได้เลยนี่ว่ะอ่านี่ครับมาใส่ได้ปะล่ะอ้าวใส่ไม่ได้วะ อะไรวะ อ๋อพี่พิมพ์ผิดนี่ว่ะ มันต้องเป็น Alpha Wyvern ที่พี่ไปดูมาใน ARK WIKI อ่ะ โอ้โหเสียของเฉยๆเลยกูแต่ก็ยังโชคดีที่มันขี่ได้เลยอะเนี่ยเดี๋ยวลองนี้ต้องขี่ดิ โอเคได้อยู่น้องขี่ได้เลยว่ะ นี่ <laughs> เฮ้ยลูกตามมาลูกตามมา ตามมาตามมาตามมา ไปครับไปครับเออว่ะ <laughs> ลอง skill ก่อนกัดธรรมดาคลิกขวา นี่นี่ดูการพ่นดูการพ่น มีค่าสลบด้วยนะเนี่ย อุ้ยเท่ว่ะอุ้ยจับสัตว์ได้นี่ว่ะ อุ้ยหลับหลับหลับพระเซอหลับแน่นอนนั่นไง ว้าวใช้จับสัตว์ก็ได้นะครับ แต่ไม่เอาหรอกเดี๋ยวพี่จะอัพให้โหดดีกว่าพี่จะไปบุกรัง wyvern เว้ย speed costume เรามีอยู่นะครับร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ไปก่อน อ่ะให้ยา max เลยขวดหนึ่งหมดเรื่องไปโอเคเจ็ดสิบหกเวลนะครับเดิมๆมาที่สามหมื่นห้าตอนนี้สองแสนแล้วให้สามแสนแล้วกันอ่ะเลือดสามแสนพอที่เหลือ damage รัวๆไปเลย เรียบร้อยฮะโอ้โห damage อยู่ที่จากร้อยสามสิบขึ้นมาเป็นแสนหกพันแปดร้อย เพิ่มเลือดไปลูกเพิ่มเลือดไปมาลองดู skill ไหนใครมันห้าว ใครน้องกัดดูปึ้งอุ้ยสองแสนแปดนะครับผมกัดแรงกว่ามังกรหลายเท่านะฮะ โอ้มังกรดูกากไปเลยอะ คลิกขวานี่นี่ห้าพันรัวๆดิห้าพันรัวๆเป็นไงเป็นไงเป็นไง ปิดไอ้นี่ดิปิดไอ้นี่ดิอยากเห็นนะชัด นี่นี่พ่นใส่พ่นใส่เป็นไงเป็นไง ตายไหมตายไหมตายไหมเรียบร้อยไปดิ พ่นยาวมากอ่ะ เฮ้ยตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอมามามึงโดนพ่นแล้วมึงโดนพ่นแล้วมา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 พ่นใส่มันพ่นใส่มันพ่นใส่มัน เฮ้ยตายยัง มันตายใช่ไหม อ๋อมันตายนี่หว่านึกว่าตีไม่เข้าตกใจหมด ต้องตีเข้าดิ เอาละกลับบ้านก่อนไปครับอานก่อนฮะ ไปกันคุณมังกร <laughs> ต้องครับอานไวเบิร์น โอ้ว่าอยู่ว่าทำไมอืมเซ็งเลยวะ มันต้องไปอ่าน Alpha Wyvern เว้ยหนูไม่ต้องตามมาหนูโอ้โหเข้ามาหาในประตูเลยอะ รักมากนะครับ โอ้หิวข้าวอีกแล้ว ครับมา ดูดิว่าจะได้ไหมนะฮะ มันต้องได้ดิ Ark Eternal Wiki มันบอกไว้แบบนี้ไง เอาล่ะได้มาแล้ว มาไหนลูกดูดิใส่อานได้เปล่า โอเคน้องได้ว่ะสรุปใส่อานได้ครับ เออเอา <laughs> บินเข้ามาในบ้านเลยกู ไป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 ออกไปดิเออได้นี่ว่ามา จังหวะนี้เราไปกันเลยครับผม รังไวเวิร์นนะเฮ้ยน้องเหมือนจะเจอไวเวิร์นโครงกระดูกว่ะ เอาเอาไปเล่า เลือดสี่ล้านว่ะ สี่ล้านก็ไม่ได้กลัวเด้ล่ะลองปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ มาดิครับมาดิครับมากูเอากูเอามาตีเข้าเท่าไหร่วะ เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อนมา มาดิไหนอะ ไหนอะ เลือดสี่ล้านแล้วยังไงล่ะครับโอ้โหตีแรงตีแรงนะตีแรงอู้อุ้ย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 โอ้โหแรงว่ะแรงว่ะ แรงแรงแต่ไม่กลัวว่ะ แรงก็ไม่กลัวมาสูสีดิมาสูสีอยู่แล้วสูสีอยู่แล้วมา มียาเพิ่มเลือดอ่ะ มาดิมามาดิมากัดเท่าไหร่ก็ได้มา มึงไปไหนวะไม้เห็นตัวดิอุ้ยกัดมันไม่โดนเลยกัดมันไม่โดนอ่ะ กัดมันไม่โดนนี่เราโดนอ่ะนานๆกัดโดนมันทีอ่ะโอ้โหมันโดนเรารัวเลยอ่ะ กดยาเพิ่มเลือดไปไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ย สู้แล้วก็ต้องสู้ต่อเว้ยเราต้องไม่ถอยเว้ย มาดิมาต้องไม่ถอยเว้ยมามาอีกทีเดียวอีกทีเดียวมา มาดิมามาดิมา มาดิมามา มา ทีเดียวมาดิมาดิเรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิโอ้โหเล่นเอาแย่อยู่เหมือนกันนะมา ว้ายเราเริ่มก่อนเลยครับผมเปิดก่อนเลยฮะ มาจอมเปิดอยู่แล้วมา มาดิครับผมเปิดเลยครับมึงจะตีกูไหมเนี่ยอะ โหพ่นใส่ขนาดนี้ยังไม่สนใจกูอีกเหรอ ฮะ มาดิครับผมเอามามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยกดเคมามามา อุ้ยโดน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  มาดิมาดิมาดิมาพ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟไปพ่นไฟไปปิดอันนี้ไปเลยดีกว่ามา มา ใครมันจะเอาก็มา ข้างหลังข้างหลังข้างหน้ามา มั่วเนี่ยมั่วเนี่ยเอาดิมา กินช้าไปหน่อยวะ ต้องมาให้เกลี้ยงลังครับผม เป็นไงครับตายไปดิครับเหมือนมันไม่ค่อยสนใจเราวะ ทำไมวะ ดูถูกกันเหรอวะ มาขนาดนี้แล้วดูถูกข้าเหรอ ฮะ มาดิมา กดยาเพิ่มเลือดบ้างอะไรบ้างครับ ดูดิมันไม่ค่อยสนใจเราวะ โหดูถูกผมมากเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยผมมาอย่างนี้แล้วเนี่ยตีผมดิมาตีผมดิมา ตายเกลี้ยงครับ หรือว่ามันรู้ตัวว่ามันสู้เราไม่ได้วะ ฮะ รู้ตัวหรือไง ทำแสงพิฆาตนี่ใครโดนมันตายอ่ะไม่โดนหรอไม่โดนไม่โดนหรอไม่โดนหรอ สามแสนนะครับผมสามแสนสาม ทำไมมึงไม่สนใจกูเลยเนี่ยให้เกียรติกูบ้างเนี่ยให้เกียรติกูบ้างเนี่ยมา โอ้แต่มันกัดไม่มีเสียงเลยว่ากัดเงียบมาก กัดจิ๊บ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  มาดิอะไรไฟเฟยอะไรไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว มาดิครับมาดิครับมามาดิมามา อุ๊ยใครวะมามามา โอ้ยโดนเผาโดนเผามาดิครับไอ้มังกรมังกรปีกผุเนี่ยไม่กลัวหรอกมา มันก็แอบไปอยู่อย่างนั้นวะตายไปซะ ข้างจะมืดว่ะเปิดแสงหน่อยดิเออเปิดแสงขึ้นหน่อยดิ เฮ้ยไปอยู่ข้างล่างไปอยู่ข้างล่างมา มาเยอะแล้วมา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  มาเลยครับอืมอืมอืม สบายสบายว่ะ ปิดอันนี้ไปด้วยจะได้เห็นชัด อุ้ยอะไรวะเนี่ยจะโดนพิษว่ะ อืมมา หมดยังตัวนี้ตัวพามนี่ว่ะตัวพามก็ตายดิครับ เอาดิจะพามจะเพิ่มเลยตายหมดเรียบร้อยครับ โอ้น้องข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะจัดไปตัวพามเนี่ยมามาตัวพามเนี่ยมามา งูเงือก็เอาด้วยครับผมมา มามา มันง่ายเกินอ่ะมันง่ายเกินอ่ะเนี่ยเนี่ย damage มันแรงเข้าใจเปล่าไอ้พวกเนี้ยมันขี้ประติ๋วแล้วอ่ะ อุ้ยเหนื่อยแล้วว่ะเหนื่อยแล้วว่ะ รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหนื่อย ใช่ไหม อ๋อเราเองนี่ว่า เราหิวข้าวนี่ว่าพี่ว่าไปหาตีตัวกระดูกอีกสักตัวดีกว่าว่ะไวเวิร์นพวกนี้มันง่ายเกินว่ะโอเคมีตัวกระดูกอีกสองตัวนี่ว่าเฮ้ยมีโดโดไวเวิร์นด้วยว่ะ เวลหกร้อยเลือดสามล้านจัดไปดิ ไปกัน อีกสามพันเมตรเนาะโดโดไวเวิร์นเลือดสามล้านสามนะครับ อุ้ยเสียวอยู่เหมือนกันนะอุ้ยมันปล่อยพลังอะไรได้ด้วยว่ะ อุ้ยตัวนี้มันจะโหดอยู่ว่ะ ควรจะเสี่ยงป่ะวะเราเลือดเท่าไหร่วะโอ้โหเลือดสามแสนกับเลือดสามล้านว่ะ เอาก็เอาวะไหนเขาไหนแล้วมามาอุ้ยตีเข้าสองหมื่นสามอุ้ยตายเลย อือหือ อุ้ยมันน่าจะตีโดนคนขี่ว่ะแล้วลูกเราตายป่ะวะน่ะ โอ้ห้าวจัดห้าวจัด ลูกเรายังไม่ตายว่ะน้องมันยังไม่ขึ้นว่าตายนะครับมันมีแต่แฟรงกี้ตายคนเดียวว่ะ แต่พี่เดาว่าถ้าพี่วิ่งไปตรงนั้นน่ะแล้วถ้ามันยังอยู่อ่ะ มันจะต้องฆ่าลูกพี่แน่นอน เอาไงดีวะ พี่ต้องไปว่ะ เราพิมพ์หาชื่อลูกเราได้เว้ย เนี่ยยังไม่ตายนะครับ อยู่ไกลอยู่เหมือนกัน อีกกี่เมตรวะเนี่ยวิ่งลุกไปวิ่ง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 ไปช่วยน้องไปช่วยน้อง เหลือหนึ่งพันแปดร้อยเมตรนะครับ ตัวนี้น่าจะสู้ได้อยู่แล้ว อย่ามาห้าวนะครับผมตีเข้าสี่ล้านสามนะครับ ไอตัวเมื่อกี้นี้มันเลือดสามล้านใช่ปะ ขอตบทีเดียวละรับรองตายแน่นอนนะฮะ พี่กลัวอย่างเดียวว่ากลัวไปถึงปุ๊บมันกำลังสู้กับไอ้ลูกเรานี่คือแย่เลยนะ ลูกก็ตีอยู่กับอะไรวะ เดี๋ยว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  โอเคลูกดีมาก ถือว่ามันไม่ได้ตีกับตัวนั้นนะครับ ถือว่าเรามาช่วยลูกเราสำเร็จแล้วกัน โอ้ยนึกว่าจะตายซะแล้ว เอาละกลับบ้านครับ เอาละครับผมในที่สุดเราก็ได้สัตว์ปีกคู่ใจตัวใหม่มานะครับ อาจจะไม่เท่อย่างที่หลายคนคาดหวังไว้ แต่พี่พีรู้สึกชอบมันมากเลยนะฮะ เอาล่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับวู้ฮู้ วินมาทุฟ้าเลย